เจ๊ครับ ผมเอาหมูปิ้งหนึ่งไม้กับข้าวเหนียวนะครับ เท่าไหร่ครับ
สิบบาทครับ
อ่า เอ่อผมมีเงินไม่พอครับ
ตังค์ไม่พอยังกล้ามาซื้อของกินอีก
งั้นผมไม่เอาก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ไอ้บ้านี่ ตังค์ไม่พอยังกล้ามาซื้อของกินคนอื่น
สวัสดีครับ อันนี้คือเอกสารสมัครงานของผมนะครับ
อืม ประวัติคุณดีนะ แต่ว่ายังไม่เหมาะกับบริษัทของเรา ขอบคุณนะคะ
รบกวนช่วยพิจารณาอีกครั้งได้ไหมครับ
ดูกี่ครั้งก็เหมือนเดิมค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
ครับ เอ่อเจ๊ครับ
นี่แกอีกแล้วเหรอ จะเอาอะไร
ผมขอซื้อข้าวเหนียวเจ๊ได้ไหมครับห้าบาท
ได้ อะ
นี่ครับ เออเจ๊
อะไรอีกล่ะ
ผมขอเกลือเจ๊ได้ไหมครับ นิดนึง
ฉันละยอมใจแกจริงๆเลย
ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับแม่
กินข้าวหรือยังลูก
กำลังกินอยู่เลยครับ
แล้วลูกกินกับอะไรล่ะ
เอ่อ ผมกินข้าวกับสเต็กครับแม่ อร่อยมากเลยนะครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมกินดีอยู่ดีครับผม
ลูกอยากกินอะไรลูกก็ซื้อกินเลยนะ อย่าประหยัดล่ะ
งั้นแค่นี้นะครับ ผมกินข้าวก่อน
อ่ะน้อง หมูปิ้ง กินแค่ข้าวเปล่ามันจะไปอิ่มอะไรล่ะ
เออคือ
เอาไปเถอะนาเจ๊ไม่คิดตังค์หรอก หมูปิ้งเนี่ยมันตั้งแต่เช้าใกล้จะเสียละ
ขอบคุณเจ๊มากนะครับ แต่เจ๊ครับ หมูปิ้งนี่มันยังร้อนๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอครับเจ๊
กินไปเถอะนาเจ๊บอกว่าใกล้จะเสียก็คือใกล้จะเสียสิจะถามอะไรเยอะแยะ
ขอบคุณเจ๊มากนะครับ